สวัสดีครับ FC ทุกท่านวันนี้แม่ครูพาพวกเรามาทำบุญที่วัดไทยนะครับนี่นะครับ แม่ครูวันนี้มาทำบุญที่วัดไทย
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ครูพาลูกจ๋านะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ มาเบิกทรัพย์ที่วัดไทยนะคะ มาทำบุญนะคะ ที่วัดแห่งนี้ที่วัดแห่งนี้มีตำนานนะคะ วัดนี้องค์นาคราชนะคะ เป็นผู้ที่ขึ้นมาจากแม่น้ำโขงนะคะ ขึ้นมาเพื่อสร้างวัดไทยแห่งนี้นะคะ สิ่งที่อยู่เบื้องหลังของแม่ครูนี้นะคะ เป็นการที่ว่าเรามีเคราะห์หรือว่ามาสะเดาะเคราะห์หรือว่าอะไรที่ไม่ดีนะคะ เราสามารถที่จะมาทำบุญที่นี่แล้วก็สามารถที่จะลอดใต้อุโมงค์นี้เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์แล้วก็ถวายปัจจัยอยู่หน้ารอยพระพุทธบาทนี้ได้นะคะลูกจ๋า ไปค่ะเดี๋ยวแม่พาไปดูด้านล่างกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปกันค่ะ
นี่นะครับเราตามแม่ครูมา ข้างในถ้ำนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่สถานที่แห่งนี้สวยงามมากนะคะ ลูกจ๋าด้านในนี้เป็นสถานที่ที่เรา ที่แม่ครูมาบ่อยที่สุดนะคะ เพราะว่าจะมากราบไหว้นาคราชท่านแล้วก็มาขอพรกับท่านนะคะ1 เดือนแม่ครูจะมาครั้งหนึ่งที่วัดไทยแห่งนี้นะคะ ไปกันค่ะเข้าไปดูข้างในค่ะ ลูกจ๋าว่ามีอะไรบ้างนะคะ
นี่นะครับบรรยากาศสวยงามมากนะครับ
แก้วนี้เขาเรียกว่าแก้วจันทนาการนะคะ แก้วจันทนาการนี้สามารถที่จะจับแล้วก็ขออธิษฐานนะคะ เบิกทรัพย์ เบิกความสุข เบิกเงินทองกับองค์นาคราชได้นะคะ แก้วพันธนาการนี้ก็คือความคิดนะคะ ที่เราคิดแล้วก็ที่เราศรัทธาแล้วก็ที่เราขอพรนะคะ จะได้สำลิดผลทุกประการกับองค์นาคราชนะคะ แม่ครูก็จะขออธิษฐานว่าขอให้งวดหน้าเรามีโชคถูกหวยนะคะ
ก็
รัฐบาลไทย3ตัวตรงเถิดสาธุค่ะ
ใช่ครับ
เบิกทรัพย์นะคะ ปู่จ๋า
นี่นะครับแม่ครูขอรัฐบาลไทย3ตัวตรงนะครับงวดหน้า
จ้า ถูกด้วยจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอบารมีองค์เจ้าย่าช่วยประทานพรสิ่งดีขอให้ลูกจงพบเจอแต่ความสุข ขอให้แม่ครูมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะเจ้าค่ะกายวาจาจิตังมหังวันทาองค์นาคีเนี่ยค่ะนาคีนาคา วิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตังมหังวันทาองค์นาคี นาคีวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตังมหังวันทา องค์เจ้าย่านาคีวิสุทธิเทวาปูเชมิสาธุสาธุขอให้ นี่คือลูกแก้วนะคะ ลูกแก้วแห่งพลังงานนะคะ จะเป็นสีม่วงนะคะ สำหรับนาคราชนะคะ แม่ครูก็มีศรัทธาในลูกแก้วสีม่วงนี้เช่นกันนะคะ เป็นลูกแก้วสีม่วงแห่งเวทมนต์นะคะ แม่ครูก็จะแตะท่านนะคะ แล้วก็จะขอพรกับท่านว่า เจ้าย่าเจ้าขา ขอให้แม่ครูมีความสุข มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดอะไรก็ขอให้แม่ครูสมปรารถนานะเจ้าคะ ขอเบิกทรัพย์เบิกสินจากองค์นาคราชมาใช้ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนสร้างเสริมพระพุทธศาสนา ขอให้มีเงิน มีกิน มีใช้ อย่าได้หมดแม้แต่สักวันนะเจ้าคะ ขอให้เจ้าย่าจงประทานพรให้แม่ครูสำลิดผลเทิน พรอันใดที่แม่ครูได้รับ แม่ครูจะเป็นคนดี แม่ครูจะสร้าง ผลประโยชน์ให้แก่ชาวโลก แม่ครูได้รับเงินมา แม่ครูก็จะสร้างบุญสร้างกุศล ให้กับองค์นาคราช และก็ให้กับคุณพระพุทธศาสนา ขอให้แม่ครูมีบุญบารมีสืบไปเทิน สาธุสาธุโอมนมัสเตเจ้าค่ะ ขอพรนะคะ
นี่นะครับคือ ขุมทรัพย์องค์ปู่พญานาคนะครับ นี่นะครับ ตามแม่ครูกันเลยนะครับ นี่นะครับ วันนี้แม่ครูก็พามาทำบุญ ที่วัดไทยนะครับ สวยงามมากบรรยากาศ
อันประเสริฐ บังเกิดแห่งความจริงตั้งในจิต มาขอพรตั้งในจิต มาขอพร ตอนเทพนาคา เสียง
นี่นะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็แม่ครูก็ได้พาพวกเรามาทำบุญมาขอพร เบิกทรัพย์กับองค์เจ้าปู่พญานาค และองค์เจ้าแม่นาคีนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่สบายๆเย็นตานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่องแม่ครูแอ๊ว พารวยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ